ถ้าเกิดโกลาหลเกิดขึ้นในโลกเรายังไม่รู้นะโกลาหลมันจะเกิดขึ้นยังไงไอ้เวลามันเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับความปั่นป่วนมันจะเกิดขึ้นไปทั่วเลยทั้งหุ้นทั้งอะไรเนี่ยมันก็จะผันผวนไปหมดทุกอย่างก็ลงหมดนะกูก็ซื้อทองคำมันทองคำก็จะขึ้น1 2นี่เป็นคลื่น3ของคลื่น3ฮะมันไม่ใช่คลื่น5แสดงว่าไอ้1 2 3เนี่ยคลื่นย่อยอีกต่างหากพอ3 3เนี่ยมันควรจะจบตอนนี้ก็เป็น4 3ตอนนี้ยังอยู่ใน3 3เนี่ยยังไม่จบมันขึ้นคือคลื่น5ของคลื่น3 3เนี่ยตอนนี้มันทำคลื่น5แต่มันเป็นคลื่น5ของคลื่น3ไม่ใช่คลื่น5ของคลื่น5 5 5 5เนี่ยถึงจะจบหัวเราะดังๆ5 5 5เนี่ยคือจบแล้วจบใหญ่ อันนี้มันก็จบแค่3ของ5มันจะปรับฐานนานเป็นชั่วนิรันดร์หลายๆปีเลยนะ
ค่ะ
ตอนที่มันจะปรับฐานเนี่ยราคาของการเคลื่อนไปอีก2คลื่นเนี่ยมันจะ 4,000 4,500 5,000 เลยแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะความแรงของการขึ้นมันเนี่ยมันอยู่ที่ลดดอกเบี้ยยังไงวะแล้วก็เกิดเงินเฟ้ออะไรเงี้ยมันจะแบบสับสน <laughs> อลหม่านไปหมดไม่ออกไหมภาษีเก็บมาแล้วเก็บไปแล้วก็เอาแล้วต้องเอาไปคืนเขาไหมอะไรเงี้ยเพราะนั้นการสับสนอลหม่านในความไม่แน่ใจซื้อทอง
ค่ะ
<laughs> ทองก็คือจะมา
ทองคำ New High แต่เมื่อสักครู่เราเปิดมาตั้งแต่ต้นรายการแล้วอาจารย์บอกว่ามันจะไม่เหมือนเดิมนะคะเนื่องจากเรื่องของการจะต้องมา
วิ่ง
hedge ทองคำกับเงิน Fiat นี่แหละเงิน Fiat ที่มันค่อยๆมีความอ่อนค่าลงนะคะอาจารย์คะทองคำไม่เหมือนเดิมยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เนื่องจากสิ่งที่เกิดตอนช่วงเปลี่ยนแปลงเนี่ยมนุษย์ก็ยังอยู่ในความเชื่ออยู่นะฮะว่าถ้าเกิดโกลาหลเกิดขึ้นในโลกเนี่ย เรายังไม่รู้นะโกลาหลมันจะเกิดขึ้นยังไงไอ้เวลามันเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับเพราะความ ถ้ามนุษย์เข้าใจอย่างที่พี่พูดว่าเอ้าก็แชร์ไปสินู่นนั่นก็บอกกูใหญ่บ้านได้บ้านใหญ่เหมือนมึงอ่ะ เมียมึงก็สวยกูจะเอาด้วยอะไรเงี้ย ถูกไหม มันแชร์กันไม่ได้อ่ะมนุษย์อ่ะของมนุษย์อ่ะมันก็จะเกิดโกลาหลนะฮะ ความปั่นป่วนมันจะเกิดขึ้นไปทั่วเลยทั้งหุ้นทั้งอะไรเนี่ยมันก็จะ ผันผวนไปหมดนะฮะ แล้วมนุษย์เชื่ออะไรมากที่สุดล่ะ ทองคำป่ะ ทุกอย่างก็ลงหมดนะกูก็ซื้อทองคำใช่ไหมครับ มันทองคำก็จะขึ้น นะครับไม่ได้ด้วยความเชื่อด้วยทฤษฎีทางเทคนิคคราวที่แล้วก็พูดไปชัดไหม มีพูดไหมครับ Elliott Wave แบบละเอียด น่าจะไม่ใช่รายการนี้จากหลังต่อจากนั้นนะฮะ
ค่ะ
อีกรายการหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มาดูแล้วกันเดี๋ยววันนี้พูดให้ฟังจริงที่รายการนี้
ใช่ค่ะที่มีคำถามว่าเป็นคลื่น5หรือเปล่าจะจบคลื่น5 หรือเปล่าหลังจากนี้จะลงแรงหรือเปล่าคะอาจารย์
ไม่ใช่ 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 นะครับอันนี้อยู่ในคลื่น3ครับดูอย่างนี้นะฮะ อันนี้3อะไรอันนี้เราอยู่ใน time frame month วิธีนับของเราไม่เหมือนใครนะครับ จาก300ขึ้นมาเนี่ย ดูวงเล็บด้วยนะครับอันนี้เป็นคลื่น1นะครับ1920เนี่ยจบ cycle ที่1แล้วทำ cycle ที่2นานพอสมควรนะครับ ดูแบบนี้เหมือนไม่นานนะฮะแต่จริงๆแล้ว เดือน9ปี2511ฮะ4ปีนะครับ9 2511แล้วมาจบที่เดือน11ปี15ฮะ4ปีปรับฐานเป็น2หลังจากนั้นก็ทำเป็นคลื่น3ขึ้นมานะครับเราบอกก่อนนะครับเราไม่ใช่ time cycle นะ เราไม่เอาเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับหมอดูมาใช้เลยนะฮะเรื่องเกี่ยวกับเวลาเมื่อไหร่เนี่ยนะถ้าจะพูดเรื่องเวลาก็พูดเป็นคนละส่วน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ แล้วเมื่ออันนี้มัน1อันนี้เป็น2อันนี้ก็ต้อง3นะ ขึ้น3จบตรงนี้ไม่ได้นะกีตาร์เพราะว่า3มันจะสูงกว่า1นิดนึงอ่ะมันไม่ได้ นะครับเราสามารถคำนวณได้ง่ายๆว่า3เนี่ยมันมักจะยาวกว่า1นะเพราะฉะนั้น3มันมาจากไหนมันมาจาก250เหรียญ แล้วมันขึ้นมา1920เนี่ย ใช่ไหมครับ มันก็ขึ้นมา 1,700 เหรียญ แต่ขึ้น3เนี่ยมันเริ่มขึ้นจาก 1,000 เนี่ย มันก็ต้องขึ้นอย่างน้อยอีก 1,700 เหรียญ มันก็อย่างน้อยก็ต้องขึ้น 2,700 เพราะนั้นเราก็รู้ว่าตรงเนี้ย มันไม่ได้จบ นะครับเราก็บอกว่าเอ้ยถ้างั้นมันควรจะจบตรงไหนนะฮะ เราก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยพอปรับฐานมาตรงเนี้ยเป็นปีๆก็บอกว่าวันหนึ่งอ่ะมันก็เกิด เรื่องเกิดขึ้นนะครับ แป๊บหนึ่งใจเย็นๆจะขโมยวิชานะ ต้องใจเย็นๆนะครับ วันหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยนะครับ มันกำลังสร้างถ้วยกาแฟอยู่ นะอันนี้ก็คือถ้วยกาแฟนะครับ
ค่ะ
หลักการคือ slope ต้องเป็นบวกนะ ไม่ว่าถ้วยคว่ำถ้วยหงาย slope ต้องเป็นบวกนะฮะเนี่ย มันก็จะเป็นบอกว่ามันก็ควรจะขึ้นไปสูงสุดเท่ากับจุดสูงสุดที่มันตัดนะฮะเราจะใช้วิธีลากเส้นมางี้ก็ได้นะฮะ แต่เราใช้การลาก parallel นะ parallel ก็คือจากจุดที่เบรกก็คือตรงนี้เห็นไหมฮะเนี่ยเบรกตรงนี้เนี่ยเบรกตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็ควรจะกว้างเท่ากับ นี่นะความสูงตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นรอบนี้มันก็ควรจะขึ้นไปนะฮะ โซนประมาณนะครับ 3,400 นะแต่มันขึ้นไป 3,500 แล้วมันก็จบนะฮะมันจะได้ 3416นะ แต่เรารู้ตั้งแต่มันเบรก 2,000 นะ ว่ามันจะมา 3,400 ไง
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแถวเนี้ยมันก็จะต้องมีการจบอะไรสักอันหนึ่งใช่ไหมครับ มันควรจะจบขึ้นอะไรสักคลื่นหนึ่ง ในทฤษฎีไม่ได้บอกว่าไอการที่ขึ้นมาแถวนี้แล้วจบอ่ะจบเลยไม่ได้บอกว่าแบบนั้นนะฮะ มันบอกว่ามันจบ cycle หนึ่งแหละแต่ไม่รู้ cycle อะไรนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องไปตรวจสอบดูว่ามัน cycle อะไรแล้วก็มาตรวจสอบดูอ๋อ1 2อันนี้เป็นคลื่น3ของคลื่น3ฮะมันไม่ใช่คลื่น5นะครับแสดงว่าไอ้1 2 3เนี่ยคลื่นย่อยอีกต่างหากเป็นคลื่นย่อยอีกต่างหากนะฮะ พอ3 3เนี่ยนะครับมันควรจะจบตรงนี้ก็เป็น4 3นะฮะ ตอนนี้ยังอยู่ใน3 3เนี่ยยังไม่จบมันขึ้นคือคลื่น5ของคลื่น3 3เนี่ยเข้าใจไหมฮะ
คลื่น 5 ของคลื่น 3
คลื่น 3 3เนี่ยมันมี5คลื่น
ค่ะ
มันมี5คลื่นนะฮะตอนนี้มันทำคลื่น5แต่มันเป็นคลื่น5ของคลื่น3ไม่ใช่คลื่น5ของคลื่น5เข้าใจไหมครับ5 5 5เนี่ยถึงจะจบหัวเราะดังๆ5 5 5เนี่ยคือจบแล้วจบใหญ่ อันนี้มันก็จบแค่3ของ5นะฮะ
ค่ะ
นะครับนับง่ายๆนะครับ1 2 3นะอยู่ใน3อยู่นะครับในคลื่น3นั้นมันมีคลื่นย่อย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 นะฮะซึ่งไปนับใน
ค่ะ ค่ะ
time frame week ก็จะเห็นว่า ตอนนี้มันกำลังทำคลื่น5ของคลื่น3เนี่ยอยู่3ไม่วงเล็บเล็กนี่นะไม่ใช่3วงเล็บใหญ่นะ
ค่ะ
3วงเล็บใหญ่เนี่ยเป็น3นะฮะของ time frame month ซึ่ง time frame month เนี่ยใน1คลื่นน่ะมันขึ้นเป็นพันๆจุด ใช่ไหมครับ เดี๋ยวคุณจะเอา 1.618 คูณไหม <laughs> คูณแต่ตรงนี้ไหมแล้วมันจะขึ้นไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะอันนี้ก็วิธีไปหาราคานะเราไม่หาเพราะเราไม่ได้ใช้ทฤษฎีแบบนั้นนะ ก็สรุปว่าเนี่ยมันจบคลื่น5ของคลื่น3นะครับ แสดงว่าจบคลื่น3 3เล็กนี้นะแล้วก็ทำ4แล้วก็ทำ5นะครับ
ค่ะ
อันนี้เรานับจากนี้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องกลับไปนับใหม่ ในนี้นะเรารู้ละว่า ไอ้คลื่น3เนี่ยมันขึ้นมาจาก 1,600 นะครับ เพราะฉะนั้นจาก 1,600 มาตอนนี้มันทำไอ้คลื่น3มันเนี้ย กี่คลื่นแล้วนะฮะ ถ้านับเป็นที step เนี่ยเราก็จะไม่งงนะมันขึ้นจากไหน 1,600 นะฮะ เราก็ไปไล่มานะฮะ วิธีนับของเราก็ไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับเราไม่ได้นับตามนับไปเรื่อยๆเรามีวิธีนับของเราซึ่งเราไม่บอก นะครับ เราไม่บอกใครว่านับยังไงนะ นับยังไงก็ไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เป็น ใหม่ทำไมไม่ขึ้น นะครับ อย่างนี้ถ้าดูงี้ก็ได้นะฮะ1 2 1 2 3นะฮะ4กำลังทำ ขึ้น5อยู่นะฮะก็คือขึ้น5เนี่ยเห็น3นี่ไหมฮะ มันขึ้น5ของขึ้น3เนี่ยมันจะจบนะครับ แต่ปรากฏว่าพอมันทำ4แล้วมันทำ5แล้วเนี่ยตรงเนี้ย3 4 5แล้วเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวดูนิดนึง ทำไมมันไม่ใช่แป๊บนึงนะฮะ ต้องการให้ทุกคนเข้าใจนะครับไม่ได้แต่บอกว่ามันถูกนะ เวลาใช้ Elliott Wave เนี่ยมันใช้ที่หลังสุดมันไม่ได้บอกนะครับว่าที่บอกมันเนี่ยมันจะถูกนะฮะไม่ได้ยืนยันนะครับว่านับถูกนะ
ค่ะ
แต่มันเป็นแค่แนวทางไงเราเห็นละ เนี่ยพอมันขึ้นมาใช่ครับ1 2แล้วมันทำ3นะฮะ เนี่ยไอ้3วงเล็บเนี่ยมันทำ3 4แล้วมันทำ5นะฮะ มันก็จบแล้วไงนะที่หลายคนบอกมันจบขึ้น5ใช่ใช่มันจบขึ้น5นะครับแต่วิธีนับของเรามันบอกว่าไม่ใช่ นะครับทันทีที่มันตัดสัญญาณนี้ขึ้นมามันเป็น1 5นี่เป็น2นี่เป็น3ของ5เข้าใจไหมครับแสดงว่า5ยืด คุณก็ต้องไปหาพื้นฐานละ5ยืดเพราะอะไรจะลดดอกเบี้ยไหมจะเกิดปัญหาอะไรของทำเรื่องอะไรคุณก็
ค่ะ
จินตนาการไปแล้วกัน นะครับแต่จินตนาการไปทั้งหมดมันแปลว่ามันได้ประโยชน์กับทองคำหมดเลย ที่โอกาสที่มันจะขึ้นไป1
ค่ะ
1 5เนี่ยคือขึ้น5เนี่ยมันยืดอีกนะฮะ คือไอ้ขึ้น3ที่มันมี1 2 3 4 5เนี่ยนะครับแล้วก็4 5ที่ควรจะเป็นพอ4แล้วก็ทำขึ้น5น่าจะจบแล้วคือขึ้น5มีขึ้นเดียว นะครับเนี่ย1 2เนี่ย1มีขึ้นเดียวนะฮะแต่พอ3 1 2 3 4 5 3มี5ขึ้น
ค่ะ
4 5 5ก็น่าจะมีขึ้นเดียวแต่ปรากฏว่าไอ้5เนี่ยมันทะลึ่งจะมีอีก5ขึ้นเหมือนขึ้น3 คือมันยืด
ค่ะ มันยืด
นะครับเพราะนั้น
ค่ะ
มันยืดมันก็จะกลายเป็น1
5x
5 2 5 3 5ตอนนี้มันอยู่ใน3
ค่ะ
5แล้วซึ่งมันก็บอกว่ามันต้องไม่
ค่ะ
divergence อะไรเลย นะครับ บอกมึงไม่ divergence เหรอนี่มึงอยู่ตั้งไกลเนี่ย
ค่ะ
มึงยังอยู่อีกตั้งไกลอะกว่าที่มึงจะขึ้นไปสูงกว่า173เนี่ยตอนนี้มึงเพิ่งอยู่แค่135 เองอ๋อแสดงว่ามึงก็ต้องไปไกลอะสิ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ถูกไหม แล้วเป็น3นะแล้วมี4 5อีกนะ พี่ท้าทายเลยอ่ะใครคิดว่าพี่ผิดมาท้าทายกับพี่เลยของพี่ถูก พี่ยืนยันว่าพี่เนี่ยนับถูก แล้วจะเป็นไปตามนั้น นะครับแต่จะมาถามพี่ว่าแล้ว3จบตรงไหนคุณก็ไปหาอาจารย์คนอื่นอาจารย์นิพนธ์ไม่บอก เพราะอาจารย์นิพนธ์ใช้สัญญา reversal นะครับ เห็นแบบนี้กีตาร์ ทำคุณเจ๊งนะ3499เนี่ยกับ3121เนี่ย
ค่ะ
ใครเล่น Gold Future นี่แบบว่า
ค่ะ
ใจสั่นเลยนะใจสั่นเลยนะ
ค่ะ
คราวนี้อันนี้ก็เป็น
แสดงว่าคือ
2 3ก็จะ3 แล้วก็จะเป็น4นะฮะ
ค่ะ
เมื่อ2เนี่ยมันเป็นแบบนี้พอ4มันก็อาจจะที่พี่บอกว่ามันจะปรับฐานนานมันก็จะเป็น complex wave มันก็จะเป็น
ค่ะ
3 A B C 4มันจะปรับฐานนานไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมปรับฐานนาน นะครับแล้วก็ทำ5อีกทีหนึ่งคราวนี้แหละ นรกถึงจะมานึกออกไหมฮะจะปรับฐานใหญ่ของมันจะจบ3นี่คือ3ของ time frame มัน
ค่ะ
แล้วมันจะปรับฐานนานเป็นชั่วนิรันดร์หลายๆปีเลยนะ นะครับก็คืออาจจะปรับฐานของ time frame นานมากซึ่งตอนที่มันจะปรับฐานเนี่ยราคาของการเคลื่อนไปอีก2คลื่นเนี่ยมันจะ
ค่ะ
4,000 4,500 5,000 เลยแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะครับเพราะความแรงของการขึ้นมันเนี่ยมันอยู่ที่ ลดดอกเบี้ยได้ไงวะแล้วก็เกิดเงินเฟ้ออะไรเงี้ยมันจะแบบสับสน <laughs> อลหม่านไปหมดไม่ออกเลยภาษีเก็บมาแล้วเก็บไปแล้วก็เอาแล้วต้องเอาไปคืนเขาไหมอะไรเงี้ยมันจะวุ่นวายไปหมดสับสนอลหม่านไปหมดอะเพราะฉะนั้นการสับสนอลหม่านในความไม่แน่ใจซื้อทอง
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> ทองก็คือจะมาเริ่มโลภกันยัง
ค่ะ
เริ่มโลภแล้วโลภเลยมีความรู้ไม่เป็นไรนะครับอย่าโลภเลยไม่มีความรู้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องล็อกไว้นะครับว่าไอ้จุดที่มันเบรกมา3433เนี่ยมันเป็นตัวจุดที่เราจะต้อง ระวังนะฮะ
ค่ะ
ส่วนถ้าใครที่เล่นสั้นมากๆนะครับ ยังไม่มีจุดล็อกเลยนะ ไปถึงว่า stop loss ตรงไหนอ่ะไม่มีเลยมีแต่เส้น10 day นะครับ
ตรงไหนคะอาจารย์
ซึ่งก็ต้องทนนะก็คือ3584เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องทนจนถึงตี 5ตอนเช้าต้องดูจนถึงตี 3อ่ะ ว่ามันไม่ปิดไม่หลุดใช้ว่าปิดไม่หลุดระหว่างทางอาจจะหลุดนะฮะ จุดสังเกตที่2ก็คือเมื่อ3584มันขึ้นไปมันจะขึ้นทุกวันนะอันนี้3569เห็นไหมฮะอันนี้
ค่ะ
3584เห็นไหมครับมันขึ้นทุกวัน มันไม่ใช่ตัวเลขที่ fix อยู่เพราะมันเป็น trend line นะฮะ พวกนี้ก็จะเป็น35 3,000 3,600นะ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้มันจะขึ้นไป 3,600มันบอกว่า เมื่อขึ้นไปถึงแล้วเนี่ยมึงต้องวิ่งหนี ถ้าไม่หนีเนี่ย จะจบรอบของการขึ้น ซึ่งก็เป็นรอบเล็กของอันนี้นะของ day เนี่ยเป็นรอบเล็กแต่รอบนี้ยังนะเพราะนั้นแถวนี้อาจจะมีการปรับฐาน นิดๆหน่อยๆหน่อยๆของทองนี่ก็100 เหรียญนะครับ
ค่ะ
เนี่ยคือเวลาดูมันต้องดูครบทั้งหมด
ตรงบริเวณเท่าไรนะคะอาจารย์คะ3
บอกบริเวณบอกไม่ได้เลยบอกไม่ได้เลยเพราะว่าสัญญาณมันจะออกมาเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างวันนี้ถามว่าเป็นยังไง เล่นสั้น ไม่ไปไหนอยู่ในกรอบนะฮะ อยู่ในกรอบ3673นะฮะกรอบล่าง3615อยู่ในกรอบนี้เท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
หรือจะเอากรอบที่แน่นอนก็คือไม่ควรหลุด3630เป็นรองนะ
ค่ะ
3673ก็เป็น short อันนี้ต้องเป็นความสามารถเฉพาะตัวเพราะว่ายิ่งสั้นยิ่งผิดเยอะ
ค่ะอาจารย์ อืม
ยิ่งไม่มีอะไรบอกได้แน่นอนนะครับ คือการเหวี่ยง30เหรียญ50เหรียญน่ะ ไม่สามารถบอกได้ถ้าบอกได้นะ พี่ก็จะมานั่งเทรดเนี่ยเอา30เหรียญ50เหรียญทุกวันเพราะมันเหวี่ยงขนาดนั้นนะไม่มีใครรู้ไม่มีใครทำได้ ส่วนใหญ่ที่ทำได้ก็เจ๊งกันหมดแล้วนะไอ้เล่นสั้นๆเนี่ยบอกเลยเจ๊งหมด
ค่ะ
เจ๊งยังไงก็เจ๊งนะฮะ มันทนความโลภความผันผวนไม่ได้หรอกนะฮะแล้วเดี๋ยวพอทำไป
ค่ะอาจารย์
2-3 ช็อตมันก็จะงงนะฮะ แต่ที่คุณเห็นเขามาลง YouTube นะครับเขาถ่ายช็อตที่เขาถูกมาให้คุณดูไง เขาคุณต้องตามไม่ทันนะว่ามึงจะมาถ่ายกูดูทำไมวะ สุดท้ายมึงจะมาหลอกกูไปเล่นหุ้นเหมือนที่โดนไป100 ล้านไอ้ที่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เปล่าโดนเปล่าวะอะไรเงี้ยใช่ไหม คือกลต.ต้องตรวจสอบการลง YouTube พวกนี้ของคนที่มาลงนะ YouTube Facebook ต่างๆเนี่ยมาเทรดให้คนดูอะเทรดทำไมได้เลยเหรอ เก่งเหรอหรือไง มีหน้าที่หรือเปล่าพี่มีหน้าที่พี่หน้าที่ต้องมา อธิบายให้คนที่เป็นนักลงทุนน่ะ ที่ผ่านระบบโบรกเกอร์ฟังไงอันนี้หน้าที่พี่ถึงมาพูดไงถูกไหม แล้วเวลาพี่พูดพี่พูดไม่เหมือนกันเหมือนพี่ก็คือจะสอน นะครับ สอนคนไทยเนี่ย ให้ สอนก็คือบอกว่าสั้นยากสุดนะถ้าคุณมาตามพี่รอบนี้นะครับ3272ตรงเนี้ยนะครับพี่มีนักเรียนชุดหนึ่ง4+1นะฮะแล้วพี่ก็เบ็ดกับเขาเลย นะครับว่าคุณลองตรงเนี้ยแล้วคุณค่อยมาเรียนแล้วคุณก็จะได้ค่าเรียนนะฮะ มีอยู่คนหนึ่งอะลองมา5 contract นะฮะ3273มาถึงตรงเนี้ย
ค่ะ
33 34 35 36 400 เหรียญได้120,000นะ
โอ้โฮ เกือบ 500 เหรียญแล้ว ค่ะ ค่ะ
120,000เนี่ยเขาได้มา5,500,000กว่านะค่าคอร์สพี่ไม่ถึง500,000หรอก ได้มากมายมหาศาลเลยนะครับเพราะนั้นใครเรียนกับพี่เนี่ยนะ จังหวะดีทำตามได้คืนทุกคน นะครับ อ่ะ ก็ไม่ได้ว่าจะชวนให้มาเรียนแต่เวลาเรียนก็เวลาออกสื่อก็จะสอนแบบนี้ในทุกช่อง
ค่ะ
คือสอนแบบนี้ไม่ต้องไปเรียนก็ได้ก็เนี่ยจับใจความเอาแล้วก็ไม่ต้องไปเรียนเรียนให้มันเสียตังค์ทำไมล่ะ
อาจารย์ก็มาให้ความรู้เหมือนกับที่อาจารย์สอน
ก็นี่ก็สอนนี่ไง
ค่ะ
นะครับ แล้วสิ่งที่ได้มาที่พี่คืออะไรเดี๋ยวคนก็ไปเปิดพอร์ตกับพี่เต็มไปหมดเลยเชื่อป่ะ เนี่ยมีโทรมาตลอดขอเปิดพอร์ตเทรดทองอาจารย์นิพนธ์ไม่รู้เรื่องทองเลย
อานิสงส์ของการให้ความรู้
<laughs> อย่ามาเทรด
ค่ะ
ใช่ใช่เขาต้องรู้เองทำเองเป็นเท่านั้นถ้าจะเทรดทองนะฮะแต่ซื้อทองคำแท่ง
ค่ะ
พวกนี้ซื้อเลยนะ ซื้อของทำซื้ออะไรนะฮะ โก19นะครับเนี่ยโก19 10.60 บาท ซื้อเลยไม่ต้องไปเยาวราชหรอกเขาไม่โกงนะฮะ
DR นะคะ DR
GOLD โกน
ค่าย 19 ค่ะ
US US 19นะครับ เนี่ยก็ได้
อ๋อ ได้หลายรูปแบบนะคะ
นะครับ
คุณจะซื้อทองคำแท่ง คุณจะเทรด
เมื่อกี้น่าจะเป็นทองบาทอันนี้เป็นทอง
ทองคำ Futures ค่ะ
น่าจะเป็นเหมือนกับว่าเขาไปเป็นราคานะฮะเป็นราคา
ค่ะ
US นะ มันก็ได้ถ้าคุณมา34ก็ได้35ก็ได้ก็โอเคอ่ะมันก็
ค่ะ
ถ้าคุณคิดว่าทองมันจะขึ้นไป 4,000 จากตัวนี้คุณอย่างน้อยคุณก็ได้
ค่ะ
10% ถูกไหมก็ได้ 10% 10% ก็38อะไรเงี้ยนะครับ
แบบไหนอาจารย์นิพนธ์มองว่าดีที่สุดคะ
ครับหรือคุณจะเล่น แล้วคุณจะเล่นเทคนิคไหมล่ะเทคนิคก็ได้เทคนิคมีอีกอันหนึ่งนะฮะ อันนี้พี่ก็แนะนำมานานแล้ว SL นะ ก็คือเงินนะฮะ
ค่ะ
เงินนี้เล่นเทคนิคเลยพี่มองตรงนี้พี่มอง50เลยนะ
Silver นะคะ ค่ะ
พี่มอง50เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะครับใครฟังไม่ได้ก็อย่าฟัง
Silver ในตลาด TFEX เราก็มี product นี้ให้เทรดนะคะ
มีก็ silver ก็มีนะครับมี
ค่ะ
silver ให้ซื้อจริงๆเลยที่เยาวราชเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ
ภาพตรงนี้ให้เรานึกภาพนะครับเรานึกภาพนะครับ พูดซ้ำๆก็ได้จะอยู่ได้หลายเทปจะได้เข้าใจว่าอะไรที่เนี่ย กีตาร์จำนั่นได้ไหมครับทองคำที่บอกว่าเวลามันเกิดภาพเนี่ย 1920แล้วมันขึ้นมา 2,000 แล้วมันก็สร้างหูถ้วยอ่ะเมื่อกี้จำภาพได้ไหม
ค่ะ
จำภาพนี้นะฮะภาพของทองคำ
จำได้ค่ะอาจารย์ Cup and Handle
ที่บอก มันเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยนะครับมันปรับฐานมา2ปีขึ้นแล้วมันก็ขึ้นไปทำคัพเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เงินนะกำลังตามทองมานะฮะ เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าเงินรอบนี้มันจะขึ้นไปทำเนี่ย ไอ้ตูไม่ใช่หูถ้วยอ่ะ
ค่ะ
ถ้วยฝั่งเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะ
อ๋อค่ะ
สร้างหู เหมือนกัน
ค่ะ
ไอ้คนทำนี่มันคงเป็นคนที่ศิลปะมากนะฮะดูให้เป็นถ้วยนะครับเนี่ยเป็นถ้วยไหม
ค่ะ
โหนี่ถ้าเบรกตรงนี้นะโอ้มัน อ่ะทำให้ดูก่อนแล้วกันถ้าเบรกนะไม่ใช่บอกว่าไปนะ
ค่ะ
ครับคือถ้าเบรกในรูปแบบเดียวกันเรากำลังดูนะครับว่าเพราะพวกนี้มันไม่มีเหตุผลหรอก
อันนี้อาจารย์ลองเทียบกับทองค่ะ
มึงมาทำไมวะอะไรเงี้ยมึงขึ้นมาทำไมวะอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายลูกนี้กูทำก็ดีนะฮะเพราะนั้นไม่มีวิชาหรอกโอ้โห คุณเทียบกับทองนะถ้าคุณเทียบกับทองนะครับ คือจาก50มันขึ้นไป90มันไม่ต่างกับทองที่เบรกมาเลยนะ ทองมันก็เบรก100 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะจำได้ไหมฮะ เนี่ยมันก็คือเบรกพอๆกัน เหตุผลละไม่รู้ อันนี้ถามเทคนิคตอบเทคนิค
ค่ะอันนี้ Technical เพียวๆค่ะ
ถาม ถ้าถามพื้นฐานไปถามคนอื่น ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เอาว่าตัวนี้แถว50แปลว่าปิดก่อนถ้าขึ้นไป50ปิดก่อนนะฮะอันนี้ก็เป็นเงินก็เป็นอีกอันหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
ก็มีอยู่
ค่ะ
ใน silver ก็อยู่ใน future เหมือนกันก็ได้หมดนะครับ ก็ทำได้หมดนะครับเรื่องตลาดกำลังมาแจกตังค์อยู่อะไรแจกตังค์เราก็เอา นะครับ ตลาด DR จีนกำลังแจกตังค์อยู่ก็ไปเอาซะ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวก็เอาคืน
หุ้นไทยแจกตังค์ไหมคะอาจารย์ขา
ใช้ความสามารถเฉพาะตัวการเล่นหุ้นไทยอ่ะพี่บอกเลยว่าคุณต้องดูเป็นรายตัวนะครับคุณดูซิวันนี้เขามีแจกไหมไปตูแจกกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมาดูนะครับ คือเราพยายามเปรียบเทียบดูนะครับว่าโอกาสเนี่ยมันจะมาเรื่อยๆนะครับเรามาดูเซตก่อนนะฮะ เซตวันนี้มีอะไรแจกไหมอันนี้คือการบวกนะฮะเช้ง 1% 1.6% 0.75% KCC บวก 3% บวก 2% มี SCGP บวก 4% นะครับ กราฟนะฮะ มีตัวก็บวก 2% มากสุดก็ 2% 3% นะฮะ เห็นไหมครับว่ามันต้องดูเป็นรายตัวแล้วก็บวก 2% 3% รวมๆไปก็เซ็ตก็บวก5นะฮะ นะครับเรามาดูใหม่เรามาดู DR นะฮะมันจะเป็นแบบต่างวันนะฮะเวลาการซื้อพวกนี้มันต้องซื้อก่อนสักวันหนึ่งซื้อก่อนวันหนึ่ง เก่งกะเก่งนะฮะถ้าเราเล่นแบบเก็งกำไรนะครับ เรามาดู DR นะครับ เราก็เห็นว่าอันนี้ก็เวียดนามบวก 0.5 นะครับ ก็ดูก็ไม่มีอะไรนะฮะเทคก็ไม่มีอะไร มีพระเอกไหม พระเอกหน้านี้ก็จะ มีไปตูบวก 6% นะบาบาบวก 3% นะครับ ก็จะมีมา Apple น่ะฝั่งนี้ไม่มีบวกนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีบวกก็จะมีทองที่บวกอยู่ นะครับทองมันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะครับ คือเราก็จะเห็นว่า จีนแจกมากกว่าเพราะมันเริ่มเบรกแต่ของไทยเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีนะแต่คุณต้องไปเลือกไหล คือคำว่าการแนะนำการลงทุนมันแปลว่าทุกคนเล่นได้เราได้แต่ของไทยมันเป็นเก็งกำไรแล้วมันไม่รู้ว่าเวลาติดน่ะแล้วทำได้ไหมจริงๆหุ้นหลายตัวมันขึ้นมาเยอะนะมันไม่ใช่เพิ่งขึ้นนะมันขึ้นมาเยอะ
ค่ะ
นะครับแต่การขึ้นมาเยอะเนี่ยยกตัวอย่างตัวนึงแล้วกันสวัสดิ์นะครับ บางคนเนี่ยก็บอกว่าสวัสดิ์ขึ้นมาเยอะ แต่คนติดอยู่บอกว่าแล้วกูอะ เนี่ย กูอยู่ข้างบนเนี่ยมารับกูทีดิ77เนี่ย มึงลองมึงนึกถึงกูดิ นะฮะ มึงเล่นมาแค่เนี้ยใครจะขายได้นะเนี่ย นะครับฐานอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยฐานสวัสดิ์ในอยู่ตรงเนี้ย นะครับแล้วเราก็ดีใจที่มันขึ้นนะฮะเนี่ยฐานอยู่ตรงเนี้ย มันขึ้นมาชนฐานพอดีเลยแล้วมึงจะหลงเปล่าวะเนี่ย คือมันขึ้นเนี่ยขึ้นเยอะนะครับ14ขึ้นมา30ขึ้น 100% นะ แล้วได้ทุกคนไหม แล้วจะไปต่อไหม ท่านเทคนิคเพียวๆก็ต้องจบตรงนี้แล้วลงก่อน นะครับมันมีหุ้นแบบนี้แต่เวลาเราไปเล่นเอาอีกค่ายหนึ่งนะครับจะได้มาให้ครบทุกค่ายนะฮะ
ค่ะ
ถ้ารู้งี้ มันก็โอเคไงใช่ไหมฮะ รู้งี้มันก็โอเคไงใช่ไหมครับ เฮ้ยมันก็ดีแบบไปเล่นหุ้นที่จีนเล่นอเมริกานะเพราะมันจากถ้าคุณซื้อได้15แล้วมา30เนี่ย ถ้ารู้นะ มียานนั่งไปอ่ะนะครับในอนาคตแล้วย้อนมาดูก็โอเคนะขึ้นก็ไม่ได้ยากด้วยเห็นไหมเนี่ยขึ้นไปเรื่อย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 คุ้มอ่ะเริ่มแต่เดือน6มาก็คุ้มแต่มันเป็นเรื่องที่มาพูดเนี่ยเป็นเรื่องรู้งี้ไง มันเกิดขึ้นแล้วไงใช่ไหม นะครับ เพราะมันยังเป็นขาลงอยู่ไงถ้าเราดูตามหลักการเราบอกว่าเราซื้อนะปาบาตรงเนี้ย ตรง MACD มันตัดจริงนะยังไม่ตัดเลย ยังไม่ตัดเลยนะฮะ pattern ก็ยังทำ lower low อยู่ นะครับ แต่ถ้าลงมาอีกทีเดียว อันนี้พี่กล้าซื้อละ ถูกไหมฮะถ้ามันลงมาอีกทีเราก็จะกล้าซื้อ แต่ถ้ามาเป่าก็อยู่เนี่ยนะก็มันจะต้องขึ้นเพราะว่าเรื่องดอกเบี้ยจะต้องไปขาลงไอ้นี่จะได้ประโยชน์จากอะไรเงี้ย ไม่เล่นอ่ะมึง story กำไรไม่ได้โชว์ไม่เล่น ถูกไหม กำไรไม่ได้แย่นะครับแต่เราก็ไม่มีความมั่นใจกับมันเนี่ยเราก็จะเล่นแล้วไม่กำไรนะแต่คนมั่นใจก็เล่นไปนะครับ หุ้นไทยไม่ใช่ ไม่ดีนะครับ <laughs> มึงลงจาก10ลง3 4กูนึกว่าถูกแล้วนะมันก็ขึ้นอยู่นะสุดท้ายมึงเล่นมาขายทิ้งที่15เนี่ยแล้วก็จบเลยชีวิตมันจบไงมันเป็นขาลงอยู่นะรอให้เป็นขาขึ้นก่อนก็ได้นะ MTC นะครับ เห็นสวัสดิ์หลุดขาย MTC ด้วย ตอนที่สวัสดิ์หลุดขาย MTC MTC ไม่หลุดฮะ MTC วิ่งสวนขึ้น ยากไหมฮะ ยากไหมครับก็กลุ่มเดียวกันไงอธิบายภาพรวมแต่ทำไม
ค่ะ อือฮึ
ภาพของเทคนิคออกมาไม่เหมือนกันอ่ะ
อืมไม่เหมือนกัน
ทำไมไม่เหมือนกันอ่ะติดล้อ นะครับ ดูติดล้อเป็นไง ติดล้อก็ตั้งแต่เข้าตลาดมากูก็ติดล้อลงมาเรื่อยติดลงมาเรื่อยนะฮะแล้วอยู่ดีกูจะขึ้นเนี่ย10 บาทก็ขึ้นไป20 100% นะ ใช่ไหมครับ3ตัว3แบบ แต่อธิบายเหมือนกันว่าดีเพราะอะไร เข้าใจไหมครับ อธิบายมาตลอดทางเหมือนกันว่าดีเพราะอะไรแต่ราคาหุ้นขึ้นไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บัตทอมไม่เหมือนกันแล้วกูจะเล่นถูกไหม มันเล่นไม่ถูก นะครับมันอธิบายไม่ได้นะฮะ แต่ก็จะมีคนมาอธิบายได้ว่ารายละเอียดมันต่างกันอย่างนี้นะพี่อธิบายก่อนสิไม่ใช่อธิบายหลังจากที่เกิดเหตุ พี่ไม่เคยอธิบายหลังจากเกิดเหตุเพราะนั้นหุ้นไทยก็ยังมีคุณก็ไปหาดิตัวไหนที่มันจะเป็นแบบนี้ที่มันจะได้ประโยชน์นะครับ ดูตัวนี้ CPO เนี่ยนะครับ กีตาร์ บูมเบิร์กเนี่ย ครับ ให้ราคาไว้นะครับ65 บาท นะครับ แต่ตอนนี้ราคา48แล้วก็เราก็เล่นกันขึ้นมาด้วยเหตุเรื่องของอะไรครับ คนละครึ่ง ใช่ไหม
ค่ะ
คนละครึ่ง CPO ได้เหรอเซเว่นได้ด้วยเหรอ ได้ไหม มันได้ปะ มันไม่ได้นะ
CP Axtra น่าจะได้ค่ะ
ได้ไงอ่ะก็มันเป็นบริษัทเขาไม่ให้บริษัทเขาให้คนธรรมดา ผู้ขายต้องไปขึ้นทะเบียนต้องเป็นบุคคลธรรมดา
อืมแต่ว่าก็เหมือนกับว่าคือถ้าคนจะต้องมาผลิตมาขายของอะก็จะไปซื้อต้นทางทำนองนั้นก็ตีความเป็นอย่างนั้นไป
แล้ว อ๋อ โอเค
ค่ะ
ก็ได้หมดแล้วทำไมต้องมาจากแล้วทำไมต้องมาอย่างนั้นน่ะ
มีคำอธิบาย
แล้วถามว่าไอ้คนที่ไปซื้อของที่ CPAXT เป็นใครซื้อของมาขายเดี๋ยวนี้มีเหรอ มีแต่แบบว่า CPAXT ก็ไปส่งอาหารให้ตามร้านอาหารต่างๆนะครับคนก็มาซื้อ CPAXT ก็ที่เข้าไปในแมคโครนะ ก็ซื้อเหมือนซื้อของก้อนใหญ่ก็ไปซื้อในแมคโครไอ้ซื้อไปขายเองอ่ะไม่น่าจะมีแล้ว
ค่ะ
น้อยมากนะฮะที่ทำแบบนั้นนะฮะวันนั้นเนี่ยมันก็ พี่ถึงบอกว่ามันหาเหตุผลได้หมดไง นะครับแต่พี่เชื่อว่านะครับมันน่าจะขึ้น แต่พี่ไม่มีเหตุผลเพราะว่ามันต่ำกว่า valuation เยอะมาก นะครับ valuation 65 discount 10% ก็เหลือ
ค่ะ
58 59 แบบเนี้ยกล้าซื้อ
ตรงนี้อาจารย์ดู valuation ดูกราฟ Technical ด้วยไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ ก็เนี่ยกราฟที่เขาอยู่ 48
ค่ะ
valuation ต้องไปดูใน Bloomberg นะเขาจะมีราคาอยู่นะฮะว่า consensus เขาอยู่ที่ 65 นะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ